สวัสดีค่ะ พบกับช่องมินตาบายสะใภ้ ยู เค นะจ๊ะ มื้อนี้เฮากะมาหา เอ่อ อ่า พี่คนไทยเพิ่นนะคะ เป็นหมู่นะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งรอเพิ่น อ่า มารับนะคะ ในระหว่างที่รอ เฮากะสิทำการไลฟ์สดนะคะ บ่แม่นไลฟ์สดดอกพี่น้อง อัดคลิป <laughs> เดี๋ยวเฮาอัดคลิปแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเปิ้นสิให้เบิ่งวิวนะพี่น้อง ไฟนะจ๊ะ ตรงนี้สถานีรถไฟ ตอนนี้เฮาก็นั่งท่าอยู่รถบัสนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แถวคนอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่มีหมู่เว้า <laughs> อ่า มานั่ง อ่า มานั่งเว้าเป็นหมู่นะจ๊ะนี่ มานั่งเว้าเป็นหมู่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ อ่า นั่งรอไอ้พี่คนไทยเพิ่นมาจ้ะ อันนี้ให้ชมวิวรอบๆนะจ๊ะ สวยบ่พี่น้อง อันนี้ประเทศอังกฤษเด้อจ้า สวยบ่จ้า มื้อนี้แดดบ่ออกพี่น้อง สงสัยคือจั่งไอ้ฝนสิตกนี่ล่ะ ก็ตก ย้านมันนั่นตกแหม เขากำลังซ่อมถนนอยู่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้รอ รอพี่เพิ่นมาอยู่จ้ะ อ่า จ้ะ คุยกันจ้าพี่น้อง ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส ทุกคนต้องใส่แมสนะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ ทุกคนต้องใส่แมสนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่อยู่ใกล้คนเนาะ เอาออกได้ คืออยู่นี่ผู้ใดบ่ใส่แมสเพิ่นบ่ให้ขึ้นรถเด้อพี่น้อง ต้องใส่แมสนะคะ เขาจึงสิให้ขึ้นรถไฟ รถบัส วันนี้พบกับเราสองสาวเล่าเรื่องอีกแล้ว <laughs> วันนี้คุณแม่กับคุณลูกนะคะ อยู่แต่บ้านนะคะ ก็เลยชวนลูกมาเป็นหมู่ ชวนน้องออมมาเป็นหมู่ เฮือนน่ะ แก๊งสไตล์ใหญ่ ชวนน้องออมมาเป็นหมู่จ้ะ มาย่างเล่นนำแม่ ณ ตอนนี้เรากำลังรอพี่คนไทยมารับนะคะ รอพี่นกมารับ รอ รอพี่นกมารับ เดี๋ยว เอ่อ นั่งคุยกันก่อนเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปอัดไปก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ บ่มีหยังเฮ็ดนะคะ ก็มาทักทายคือเก่าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิว เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ
ไทย
<laughs> เอาให้เบิ่งพู้นน่ะ รถไฟกำลังแล่นมา เอ้ย รถบัสกำลังแล่นมา เห็นบ่พี่น้อง
เขาไปทางพูนน่ะ
เอ้า <laughs>
โอ้นี่เดนี่เด
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่แม่น บ่แม่นพี่นกเด้อ มีพี่นกบ่ เออ นั่นเด้ มาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง กำลังมานางกำลังมา นางกำลังลงเครื่อง อันนี้คือรถบัสนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขนาดนี้เรานั่งรถบัส
ถอดเลยแล้วลงข้างหน้า
อ่าสามีหนูบอกว่ายางขามไอ้ไฟแดงนี่แหละ
ใช่ เออ
แล้วก็ยางตัวไปอีก
อืม
ก็ต้องนั่งรถไฟก็ได้ยางมาก็ได้เด้อ
ใช่ มันแค่สองป้ายเองข้ามถนนไปแล้วก็ซอยหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกซอยไอ้ตรงนั้นมันแป๊บเดียวเองเดินมา
อันนี้เขาไปตรงแมันบ่จ้ะพี่หนุ่ม
ตรงไปเลย
ขี่อันนี้ก็ได้ด้วยสันแม่นบ่
อืม
ขี่อันนี้เราก็ไปลงอีกหม้องนึง ไปลงอีก stop หนึ่งแม่นบ่จ้ะ
เออ stop นานนี่แหละมาถึงไฟแดงก็กดกดออกเลย ยังไงวะ เซ็นทรัลเซ็นทรัลโรนี่แหละบ้านพี่แล้วกดออกมาเนี่ยก็ย่าง ข้ามถนนไปฝั่งนั้นไปฝั่ง
เขากดออนลงหม้องไหนก็ได้แม่นบ่จ้ะ
ลงนี่แหละตรงนี้ ไปนี่เลยพอข้ามถนนกับไปนี่ไปแดง
แล้วไปซอยทางนี้บ่จ้ะ
นี่แหละขวามือนี่แหละ
โอ้ยจำได้แล้วแบบที่นี่
เออ ขวามือแล้วก็
ตอนที่ว่ามาส่งพี่มืองานวันเกิดพี่เรนพี่ก้อย
แม่นเอ อย่างไปเรื่อยๆ นั่นแหละย่างไปเรื่อยๆแล้วก็ ลง ถ้ามือบ่ได้มาเล่นไพ่ก็เขามาเล่นกับพี่ก็ได้ นั่งคุยกัน
อ๋อพอแล้วบัดนี้นี่ <laughs> ด็อกออมด็อกเตอร์ <laughs> ด็อกเตอร์หรือด็อกออม จบคลิปวิดีโอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ